สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี เห็นตัวที่พี่แป้งใส่ไหมโอ้โหบอกเลยว่าเป็นชุดซามูไรสุดเท่วันนี้นะคะจะพาไปรับทรงผมฟรีนั่นเอง เดี๋ยวพี่แป้งจะถอดหมวกให้ดูแล้วดูกันว่าทรงผมมันเท่ขนาดไหน ก่อนจะไปรับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย นี่เลยทรงผมซามูไรสุดเท่บอกเลยว่าของมันต้องมีสีใหม่ก็เพิ่งเพิ่มมาเมื่อคืนเลย เราไปดูวิธีรับกันเลยดีกว่า ให้น้องๆนะคะเข้าที่โปรไฟล์ Roblox ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะทางคอมหรือทางมือถือเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นให้น้องๆพิมพ์นะคะคำว่าฟรีแล้วก็ไป free in Avatar Shop นั่นเอง จากนั้นเมื่อน้องๆหาไม่เจอให้ลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็เจอคำว่าอัปเดตนั่นเอง จากนั้นนะน้องๆก็จะเจอเลยทรงผมซามูไรสีทองโคตรเท่เลยอะของมันต้องมีกดเข้าไปเลยจ้า จริงๆ แล้วทรงผมนี้มันมีมาแล้วนะน้องๆแต่เขาเพิ่งอัปเดตสีใหม่มานะ ใครที่ยังไม่ได้สีเก่าๆก็ไปรับได้เด้อแล้วแต่ความชอบ จากนั้นกด get แล้วก็ get now เลยค่ะ เราก็จะได้มาแล้วนะ จากนั้นน้องๆก็ไปที่อวตารของตัวเองเลยค่ะ ว้าวแล้วเราก็ได้มันแล้วนะคะกับทรงผมซามูไรสุดเท่ของมันต้องมีนะ ไปรับกันเลยจ้า ว้าววิธีรับมันง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะน้องๆ วันนี้นะคะพี่แป้งมีอีกหนึ่งคลิปนะคะ ตอนหกโมงเย็นอย่าลืมมาดูกันด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ หากน้องๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะหกโมงเย็นเจอกันค่ะ